เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
งั้นลองนี่ แบรนด์ปรับรสชาติใหม่ ดื่มง่าย จริง ๆ ลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm
จากเซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลกสู่เซรั่มผิวรอบดวงตา ใหม่ L'Oreal Paris Hyaluron Eye Serum ด้วย 2.5%ของไฮยาลูรอนและคาเฟอีน พร้อมลูกกลิ้ง3หัวพิเศษ ริ้วรอยดูลดเลือนใน 2 สัปดาห์ ใต้ตาดูกระชับอ่อนเยาว์ใหม่ L'Oreal Paris Hyaluron Eye Serum
เพราะเราคู่ควร
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
แดดไม่มี ซักกี่ทีก็เหม็น
อับซ้ำซาก
หมดห่วงเรื่องกลิ่นอับด้วย Breeze Excel Active Fresh มีเทคโนโลยี Anti Odor ช่วยลดปัญหากลิ่นอับซ้ำซากผ้าสะอาดไม่เหม็นอับ หอม Fresh แม้ไม่มีแดด Breeze Excel Active Fresh ลองเลย
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อนปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
หลอดหนึ่งอะใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
เสื้อยืดคอวี Aero Light เรียบง่าย สวมใส่ได้ทุกโอกาส ใส่แล้วเท่ ใส่สบาย ใส่ได้ทุกลุค ใส่ได้ทุกกิจกรรม ใส่เสื้อยืดคอวี Aero Light ดีไซน์คอวี สวมใส่สะดวก คอกว้าง ไม่อึดอัดรัดต้นคอ ทรงสวยดูดี เท่ เหมาะกับทุกสรีระ ที่สำคัญตัดเย็บอย่างดี ทอแบบไร้ตะเข็บข้าง นุ่มสบายด้วยเนื้อผ้าทีคอตตอน บางเบา ไม่ระคายเคือง แถมยังระบายอากาศได้ดี และคืนตัวอยู่ทรงตลอดทั้งวัน เสื้อยืดคอวี Aerolite ใส่สบาย และยังเสริมลุคให้ดูดี จะใส่ทำงาน ใส่อยู่บ้าน ใส่ไปเที่ยว ไปนั่งคาเฟ่ชิลๆ หรือออกกำลังกายก็พร้อมลุย ช่วยตอบโจทย์ให้คุณทุกไลฟ์สไตล์ เสื้อยืดคอวี Aerolite มีให้เลือกถึง 3 ไซส์ M L XL โปรโมชั่นพิเศษจัดชุดใหญ่ เสื้อยืดคอวี Aerolite จำนวน 5 ตัว 5 สี สีขาว สีแดงเลือดหมู สีน้ำตาลอ่อน สีดำ สีเขียว ยังไม่พอ แถมฟรีอีก 5 ตัว 5 สี สีกรมท่า สีฟ้า สีเทา สีช็อกโกแลต สีน้ำเงินเข้ม ทั้งหมด 10 ตัว 10 สี ไม่ซ้ำกัน รวมมูลค่าสินค้า 3,500 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง 1,390 บาทเท่านั้น ให้คุณใส่เสื้อยืด Aerolite เฉลี่ยแค่ตัวละ 139 บาทเท่านั้น มั่นใจเรื่องคุณภาพต้องเลือก Aerolite นะครับ โทรมาเลยที่ 1495 29 ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์
พวกเราดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะ แต่ทำไมผมพวกเราเป็นแบบนี้อ่ะ
ลองนี่ Sunsilk Natural Bioactive ใหม่ ด้วยพลัง Moringa Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมดูแข็งแรงเงางามขึ้น ใหม่ Sunsilk Natural
ขอต้อนรับพี่วิกกี้สุนิสาเจตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยเหมือนเดิม
สวยเนาะ สามีอะค่ะ ไปเที่ยวแล้วไปทำผู้หญิงท้อง เกิดอะไรขึ้นคะ
มี plan ที่จะเปลี่ยนจากคุณแม่ลูกสองมาเป็นคุณแม่ลูกสามในเร็วๆนี้ไหมคะ
Colorful Day ของคิม เจเล่บิวตี้อร่อยรองท้อง สดชื่น แถมแคลอรี่ต่ำ เจเล่บิวตี้กินได้ทุกวันทุกเวลา
เสียงความกรอบใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่ากรอบอร่อยเผ็ดจัดจ้าน ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่าลองไหมล่ะ
สนับสนุนโดยสบู่เบนเนต C&E ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน
อาการของนักเรียนโรงเรียนราชวินิตมัธยมทั้ง 9 คนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุถังดับเพลิงระเบิดปลอดภัยแล้ว ขณะที่กระทรวงศึกษาธิการเร่งประสานเยียวยาทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต พร้อมให้กรมสุขภาพจิตเข้าดูแลสภาพจิตใจผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ผู้บริหารบริษัทผลิตชิ้นส่วนและรถหุ้มเกราะให้แก่กองทัพไทยออกเอกสารชี้แจงยืนยันไม่มีนายพลชอช้างเรียกเงิน 15% และเตรียมฟ้องเพจที่เปิดประเด็นเรื่องนี้สร้างความเสียหายให้บริษัทและกองทัพเรือ สภาเปิดให้สสรายงานตัวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หลังยังคงเหลือสสที่ไม่มารายงานตัวอีก 243 คนทั้งนี้มีรายงานว่าสสได้รับแจ้งเบื้องต้นให้เตรียมเข้าร่วมรัฐพิธีในวันที่ 3 กรกฎาคมและประชุมสภานัดแรกเพื่อเลือกประธานสภาในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้